อะ ฮัลโหลค่ะ เมื่อกี้เหมือนคลิปมันจะเหมือนมันจะตัดไปอะค่ะ ก็คือ ต่อเลยนะเมื่อกี้ถึงคุณหมอ คุณหมอแจ้งว่าไม่เจอก้อนเลือด ก็คือ เราก็เลยงงว่าไม่เจอก้อนเลือดหมายถึงอะไร แต่คุณหมอบอกว่าเจอก้อนเนื้อ2ก้อน แล้วก็ ก้อนเนื้อ2ก้อน คืออะไร คือแบบตอนนั้นสตันไปแป๊บหนึ่งว่า เอ้ย ฉันมาตรวจครรภ์ กับก็ต้องมาเจอเนื้องอกอะไรฉันไม่เข้าใจก็เลยตอนนั้นสตันไปแป๊บนึงก็เลยรีบถามคุณหมอเลยอย่าเลยคุณก้อนเลือดอะไรคะคุณหมอ คุณหมอว่าใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งถามให้คุณหมอพูดให้จบก่อนคือแบบเราอารมณ์แบบเราไม่รู้อะว่ามันคือก้อนเลือดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าใจเย็นๆนะก็คือ พบก้อนเลือดไอ้ก้อนเนื้อ2ก้อนอยู่ในมดลูกซึ่ง ก้อนเนื้ออยู่ในมดลูกแล้วเราก็เลยถามว่าแล้วลูกเราล่ะคุณหมอบอกว่าตอนนี้คือซาวครั้งนี้คือมันไม่เจอคุณหมอบอกว่า ขอตรวจเลือดละกันว่าฮอร์โมนอะ มันต่ำลงหรือเปล่ามันลดลงหรือเปล่าคือฮอร์โมนในที่นี้คือหมายถึงว่า บอกก่อนนะคะว่าฮอร์โมนคือถ้าเป็นบุคคลปกติหรือคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนมันจะเป็นอีกแบบนึงแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามาตรฐานของฮอร์โมนของคนปกติมันเป็นแบบไหนแต่คุณหมอบอกว่าขอตรวจเลือดดูก่อนเสร็จปุ๊บแล้วอาทิตย์หน้า ให้มาตรวจอีกรอบนึงว่าฮอร์โมนมันต่ำลงไหมว่าเรายังจะท้องอยู่ไหมอันนี้คือคุณหมอบอกมาเราก็เลยโอเคกลับบ้านแต่คุณหมอยังไม่คุยเรื่องเนื้องอกนะคะบอกแค่ว่าเจอก้อนเนื้อ2ก้อนแค่นั้นเอง แล้วก็กลับบ้านไปพอครบอาทิตย์ แล้วก็มาพบคุณหมออีกคุณหมอก็เจาะเลือดอีกรอบนึงคุณหมอบอกว่าฮอร์โมนต่ำลงพอฮอร์โมนต่ำลงปุ๊บแสดงว่าคุณหมอว่ามีภาวะแท้ง เราก็เลยแท้งอีกแล้วเหรอคุณหมอแล้วทีนี้คุณหมอก็เลยว่ามีภาวะแท้งเพราะว่า เนื้องอกที่อยู่ในมดลูกอะมันอาจจะไปเบียดไข่รังไข่ของเราอะหมายถึงว่าเราจะมีก้อนก้อนหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นรังไข่ของเราอะของผู้หญิงอะ เสร็จปุ๊บพอเรามีเนื้องอกในมดลูกเนี่ยมันจะเบียดกันนะคะเหมือนไข่มันเบียดกันอยู่ที่แบบพื้นที่เล็กๆอะมันทำให้เราแท้งบ่อยแล้วทำให้เราพอมีลูกปุ๊บเราก็จะแท้งเราก็จะแท้งแบบนี้คุณหมอแจ้งมาแบบนี้เราก็เลย <sighs> แล้วต้องทำยังไงคะคุณหมอแล้วเราก็ถามคุณหมอว่ามันใหญ่มันโตอันตรายไหมอะไรยังไงคุณหมอก็แจ้งว่ามันมี2ก้อน ก็คือขนาด8เซน1ก้อนเราไม่รู้ว่า8เซนเนี่ยมันใหญ่ไหมสำหรับคุณหมอนะคะเราก็เลยถามคุณหมอไปว่า8เซนใหญ่ไหมคะคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า8เซนก็ถือว่าใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้แบบใหญ่มากเหมือนเคสอื่นๆเนี่ยเขาแบบ เป็นกิโลเป็นกิโลอะไรประมาณนี้แต่ของเรานี่คือ8เซนก้อนใหญ่ใหญ่สุดคือ8เซนแต่มันมี2ก้อนแล้วทีนี้ก็คืออีกก้อนเล็กเนี่ยคุณหมอก็ไม่ได้แจ้งว่ามันกี่เซนค่ะก็คือคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นให้ฮอร์โมนมันต่ำลงจนปกติก่อนไหมแล้วเราค่อยมาคุยเรื่องแบบผ่าตัดกันอะไรแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้คือ ตั้งแต่คลิป1คลิป2เนี่ยก็คือเล่ามานี่คือ การที่เราพบเนื้องอกนะคะ อันนี้คือเราว่าทำไมอะหนึ่งเราจุดประสงค์คือทำไมเราถึงแท้งบ่อย เพราะว่าสุอะเคยแท้งมีภาวะแท้งมาแล้วถึง3ครั้ง ครั้งแรกนี่คือท้องนอกมดลูก อะครั้งแรกนี่คือท้องนอกมดลูก ครั้งที่2นี่คือแท้งเหมือนกัน แท้งเหมือนแบบ เหมือนแท้งปกติอะ แต่เราคิดว่าเราท้องแต่เราก็ คือเราเคยตรวจแล้วแบบมันขึ้น2ขีดอะแล้วพอสักพักหนึ่งประจำเดือนมาปกติอะไรประมาณเนี้ยเราคิดว่าเราน่าจะแท้ง แล้วก็ครั้งที่3เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคุณหมอซาวเนี่ยมันน่าจะเจอก้อนเลือดมั้งแหละแต่มันไม่เจอไงเราก็เลยพอรู้ว่าเป็นเนื้องอกเราคิดว่าเอ้ยสงสัยเนื้องอกมันจะบังกล้องอยู่หรือเปล่าตอนที่คุณหมอแบบตรวจภายในอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง ก็คือสรุปคุณหมออ่ะ จะนัดตรวจฮอร์โมนเราอีกรอบนึงเพื่อที่จะยืนยันว่าโอเคเราแท้ง 100% แล้วนะเสร็จปุ๊บคุณหมอก็จะมาคุยเรื่องเนื้องอกกับเราค่ะ ต่อไปเดี๋ยวสุก็จะบอกว่าอาการเริ่มต้นมันเป็นยังไงทำไมถึงเป็นเนื้องอกอาการมันเริ่มจากตรงไหนตรงเนี้ยคือตรงนี้แบบ จุดไคลแม็กซ์เลยเพราะว่าบางทีเราไม่รู้เลยว่าอาการนี่แหละคือคนเป็นเนื้องอกก็คือสุก็ไม่รู้ตัวเองมาก่อนว่าเนี่ยมันคือเนื้องอกนะก็คือเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาลงอีกทีค่ะขอบคุณค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะ